บอลซ่าท้ากึ๋นเกมที่เราจะต้องจับจังหวะให้ดี แล้วปล่อยลูกบอลของเราในนาทีสุดท้าย เพื่อจะได้คะแนนเยอะสุด ในแต่ละรอบเราก็จะให้ผู้เล่นคนหนึ่งเป็นคนปล่อยลูกบอล ผู้เล่นทุกคนก็จะรอจนกว่าเจอจังหวะที่ใช่แล้วกดฐานปล่อยบอล แล้วก็มาดูผลกันว่าผู้เล่นแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ ปรับคะแนนของเราไปตามนั้นเลย แต่คะแนนจะไม่ใช่คะแนนบวกเสมอไป หากเราจับจังหวะได้ไม่ดี แล้วถูกบล็อกด้วยลูกบอลสีดำลูกใหญ่ คะแนนเราก็จะกลายเป็นติดลบแทน เกมนี้เราจะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสะสมได้ครบ 10 คะแนน ผู้เล่นคนนั้นจะถือเป็นผู้ชนะ
ลงแล้วนะ อันนี้ลงไวนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย ไปดิสักคนนึง หนึ่งสองสามกลายเป็นสองใคร10 คะแนนก่อนชนะถูกไหม
ใช่ครับ
ไปแล้วเว้ย ศูนย์เลย ไปเลยไปเลยเลย ลงเลย กดเลย10แล้ว
กาวอยู่กาวอยู่กาวอยู่
หนึ่งสองสามเออเก้าอ่ะ ไปก่อนแล้วเว้ย ชนะ